สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 8 มีนาคมของปี 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ ดาวมฤตยูนั้นได้โคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในเวลา 21:44 น.แล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภกันไปแบบยาวๆเลยนะคะ โดยอยู่ไปเป็นเวลาโดยประมาณ 7 ปีค่ะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมของปี 2572 เลยทีเดียว สำหรับท่านที่มีเวลาจำกัดนะคะ ท่านสามารถเลื่อนคลิปไปฟังบทสรุปในช่วงกลางคลิปได้เลยค่ะ โดยอาจารย์กบก็ได้สรุปไว้แล้วว่าในช่วงเวลาประมาณ 7 ปีที่ผ่านมานั้นชาวราศีพิจิกนั้นพบเจอในเรื่องอะไรมาบ้าง และในช่วงเวลาถัดจากนี้ไปโดยประมาณ 7 ปี จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างค่ะ และสำหรับท่านที่มีเวลานะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับดาวมฤตยูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ดาวมฤตยูหรือว่าดาวยูเรนัสนะคะ ได้ถูกค้นพบโดยนักดนตรีชาวเยอรมันค่ะ ซึ่งภายหลังต่อมานะคะ ท่านได้กลายเป็นนักดาราศาสตร์หลวงของประเทศอังกฤษค่ะ โดยท่านมีนามว่าท่านเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชลนะคะ และหลังจากที่ท่านเซอร์วิลเลียมเฮอร์เชลได้ค้นพบดาวมฤตยูแล้วนะคะ ก็ได้มีการนำดาวมฤตยูมาใช้ในวงการโหราศาสตร์ค่ะ แล้วก็ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่แพร่หลายในวงการโหราศาสตร์ทางฝั่งตะวันตกเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และในภายหลังค่ะ ในเรื่องของความนิยมนั้นก็เรียกว่าได้รับการแพร่หลายเข้ามาสู่ประเทศไทยในช่วงรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 ค่ะสำหรับในประเทศไทยนั้นก็ได้มีท่านหมื่นพรหมสมพัฒสอนนะคะ ซึ่งท่านมีชื่อในวงการโหราศาสตร์ว่านายมีลงกาใหม่ ท่านเป็นบุตรของพระยาโหราธิบดีค่ะ โดยท่านได้นำดาวมฤตยู โดยใช้สัญลักษณ์เลข 0มาเป็นสัญลักษณ์แทนดาวมฤตยูนะคะ ก็ได้นำมาใช้ในวงการโหราศาสตร์ไทย ซึ่งก็ใช้ทำนายกันได้อย่างแม่นยำนะคะ จนเป็นที่แพร่หลายแล้วก็ยอมรับมาถึงในยุคปัจจุบันนี้เลยค่ะ สำหรับดาวมฤตยูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวบาปประเคราะห์นะคะ ถือเป็นดาวอากาศธาตุค่ะ แสดงออกถึงความลึกลับซับซ้อน ความแปลกประหลาด ความวิปริต ภัยอาเพศ แล้วก็เมื่อเกิดสิ่งใดขึ้นค่ะ มักจะหาสาเหตุไม่เจอนะคะ แล้วก็เป็นดวงดาวที่เคลื่อนไหวช้าค่ะ เมื่อสถิตอยู่ในราศีใดเนี่ย จะสถิตอยู่ราศีละ 7 ปีเลย และกว่าที่จะโคจรครบรอบจักรราศีนะคะ ก็ต้องใช้เวลานานกันถึง 84 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นในชั่วชีวิตหนึ่งสำหรับบุคคลโดยส่วนใหญ่ค่ะ ดาวมฤตยูก็มักจะผ่านการทับดวงชะตากันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ยกเว้นเสียแต่ว่าบางท่านค่ะที่ท่านมีอายุยืนยาวมากกว่า 84 ปี ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าดาวมฤตยูนั้นอาจจะวนมาทับดวงชะตาของท่านอีกหนึ่งรอบเป็นครั้งที่สองก็เป็นไปได้ค่ะ โดยดาวมฤตยูนั้นก็จะถือว่ามีกำลังมากในเรือนราศีธาตุไฟแล้วก็ในเรือนราศีธาตุลมนะคะ โดยครูท่านกำหนดให้ดาวมฤตยูในเรือนราศีธาตุไฟนั้นเปรียบเทียบได้กับตำแหน่งอุดค่ะ แล้วก็ในเรือนราศีธาตุลมนะคะ ก็เปรียบเทียบได้ว่าดาวมฤตยูนั้นได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ แล้วก็ดาวมฤตยูนั้นจะมีกำลังลดลงนะคะ เมื่อสถิตอยู่ในเรือนราศีธาตุดิน แล้วก็ในเรือนราศีธาตุน้ำค่ะสำหรับดาวมฤตยูในเรือนธาตุดินนั้น ครูท่านว่าเปรียบเสมือนได้ตำแหน่งนิจนะคะ แล้วก็ดาวมฤตยูในเรือนราศีธาตุน้ำนั้น ก็เปรียบเสมือนกับว่า ดาวมฤตยูได้ตำแหน่งประนั่นเองค่ะ และเนื่องจากดาวมฤตยูถือว่าเป็นดาวที่ค้นพบขึ้นใหม่นะคะ ดาวมฤตยูจึงไม่ได้มีเรือนเกษตรเป็นของตัวเองเช่นดาวดวงอื่นค่ะ แต่ก็มีนักโหราศาสตร์กลุ่มใหญ่นะคะ ที่ได้กำหนดให้ดาวมฤตยูนั้นเข้าครองเรือนเกษตรในเรือนราศีกุมอีกหนึ่งดวงค่ะ ซึ่งอาจารย์กบเองก็จะใช้วิธีการพยากรณ์ในรูปแบบนี้เช่นกันนะคะ อีกทั้งดาวมฤตยูนั้นก็ยังมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่าภัยอาเพศทายมฤตยู จึงเชื่อกันว่าดาวมฤตยูนั้นถือเป็นเทพเจ้าแห่งความตายค่ะ อีกทั้งยังถือเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอีกด้วยนะคะ โดยจะถือกันว่าดาวมฤตยูนั้นมักจะทำลายล้างสิ่งเก่า เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งในช่วง 7 ปีต่อจากนี้ไปนะคะ ดาวมฤตยูก็ยกย้ายเข้าเรือนการเงินของดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองไทยค่ะ โดยอาจมีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจของโลกและเศรษฐกิจของเมืองนะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแบบที่เราก็คาดไม่ถึงค่ะ ทั้งในด้านดีแล้วก็ในด้านร้ายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเกิดภาวะเงินเฟ้อ เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง จนเกิดความเดือดร้อนไปทั่วโลกหรือว่าทั่วเมืองค่ะ หรือว่าบางประเทศหรือบางเมืองนั้น อาจจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักนะคะ หรือว่าธุรกิจใหญ่ๆระดับโลก อาจจะถึงขั้นล้มละลาย หรือว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าในบางประเทศหรือว่าในบางธุรกิจนั้น เขาอาจจะเกิดความรุ่งเรืองขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึงก็ได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งในระบบการเงิน การธนาคาร ตลาดทุน ตลาดหุ้น รวมไปจนถึงตลาดผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆนะคะ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น หรือว่ารูปแบบการใช้เงินแบบเดิมๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งในตอนนี้เราก็พอเห็นภาพคร่าวๆได้ว่าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็กำลังได้รับความนิยมนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเงินในรูปแบบของไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ ในรูปแบบอื่นเนี่ยอาจจะเข้ามาแทนที่ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่า มีบิตคอยน์หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆนะคะที่เข้ามามีบทบาท ทีนี้เราก็อาจจะต้องจับตาดูค่ะว่าในช่วง7ปีถัดจากนี้เนี่ยพวกเงินสกุลต่างๆนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนกันนะคะ โดยดาวมฤตยูค่ะเมื่อเดินจรถึงดวงชะตานะคะก็มักจะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะและก็เมื่อถึงคราวที่จะให้คุณนะคะดาวมฤตยูก็จะให้คุณกันอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ โดยการให้คุณหรือว่าให้โทษของดาวมฤตยูนั้นก็ใช่ว่าจะให้คุณหรือว่าให้โทษกันตลอดทั้ง7ปีนะคะโดยส่วนใหญ่ค่ะดาวมฤตยูก็จะแสดงอิทธิพลกันในช่วงแรกที่ดาวยกย้ายราศีนะคะทั้งย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกเลยค่ะประดุจดั่งพระยาวิหกนะคะเมื่อโผบินจากกิ่งไม้หนึ่งไปสู่อีกกิ่งไม้หนึ่งก็ย่อมทำให้มีแรงสั่นสะเทือนทั้งกิ่งไม้เก่าแล้วก็กิ่งไม้ใหม่นั่นเองค่ะ และหากท่านพอมีความรู้โหราศาสตร์อยู่บ้างนะคะท่านอาจดูได้จากตรียางของดาวมฤตยูในดวงกำเนิดของท่านค่ะว่าดาวมฤตยูในดวงกำเนิดของท่านอยู่ในตรียางใดนะคะยกตัวอย่างเช่นดาวมฤตยูในดวงกำเนิดของท่านอยู่ในตรียางที่1ก็แสดงว่าท่านอาจจะได้รับคุณหรือว่าได้รับโทษจากดาวมฤตยูเร็วหน่อยค่ะ คืออาจจะเป็นในช่วงปีที่1ถึงปีที่2นะคะที่ดาวมฤตยูเข้าครองเรือนค่ะและหากดาวมฤตยูในดวงกำเนิดของท่านอยู่ในตรียางที่3นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าท่านอาจได้รับคุณหรือว่าได้รับโทษจากดาวมฤตยูช้าหน่อยคืออาจจะเป็นในช่วงปีที่6ถึงปีที่7ที่ดาวมฤตยูเข้าครองเรือนเป็นต้นค่ะ และสำหรับผู้ที่มีดาวมฤตยูถึงดวงชะตาในดวงกำเนิดนะคะก็มักจะมีความกระตือรือร้นสูงค่ะเป็นพวกที่คิดเร็วทำเร็วชอบประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆไม่ชอบความซ้ำซากจำเจนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดสูงค่ะหงุดหงิดง่ายรักอิสระมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงบางท่านก็อาจจะถึงขั้นดื้อรั้นดันทุรังกันเลยนะคะเวลาชอบอะไรหรือว่าเกลียดอะไรเนี่ยก็มักจะเป็นไปแบบปุบปับฉับพลันค่ะ และถ้าตั้งใจทำอะไรสักอย่างนะคะส่วนใหญ่จะตั้งใจทำอย่างหลงไหลทุ่มเทค่ะแต่ถ้าเบื่อขึ้นมานะคะก็จะทิ้งไปแบบเฉยๆเลยละค่ะ อีกทั้งพวกที่มีดาวมฤตยูถึงดวงชะตาในพื้นดวงกำเนิดนะคะก็ยังมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวเองค่ะส่วนใหญ่จะมีซิกเซนส์ที่ดีนะคะแล้วก็มักจะชอบในเรื่องของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์บางท่านเนี่ยก็อาจจะชอบในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับนะคะยกตัวอย่างเช่นโหราศาสตร์หรือว่าเชื่อในเรื่องของโชคลางค่ะบางท่านเนี่ยก็จะชอบในเรื่องของโลกต่างมิติบางท่านก็ชอบทำฌานสมาธินะคะหรือว่าออกแนววิปัสสนากรรมฐานค่ะแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะชอบในเรื่องของนอกโลกหรือว่าแนวมนุษย์ต่างดาวไปเลยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เราลองมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาประมาณ 7 ปีที่ผ่านมานะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2559 ดาวมฤตยูนั้นก็เดินโคจรเข้าเรือนอริของชาวราศีพิจิกค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นนะคะ ก็จะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หมายถึงอุปสรรค หมายถึงอุบัติเหตุ การทะเลาะเบาะแว้ง หมายถึงปัญหาความยุ่งยากต่างๆ หมายถึงหนี้สิน ความทุกข์ยาก ความลำบาก ความโกรธ การแบกรับภาระ ความดื้อดึง แล้วก็ยังหมายถึงการถูกรังแกอีกด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ชาวราศีพิจิกนั้นก็ทุกข์ๆยากๆมาพอสมควรค่ะ เรียกว่าวิถีในการดำรงชีพนั้นก็เกิดอุปสรรคด้านต่างๆขึ้นมากมาย บางก็เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย บางท่านก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ต้องฟื้นฟูร่างกายกันอยู่นานค่ะ บางก็เลิกร้างกับคนรักไปนะคะ บางก็เกิดภัยจากมือที่3จนทำให้ครอบครัววุ่นวายปั่นป่วนไปหมด บางก็คนในครอบครัวเกิดปัญหาทำให้ท่านต้องยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลือ จนพลอยทำให้ท่านนั้นต้องเกิดภาระหรือว่าเกิดความเดือดร้อนไปด้วยค่ะ บางท่านก็เปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ บางท่านก็ถูกโกง ถูกหลอก บางก็ทำธุรกิจปังกันในช่วงแรกๆค่ะ แต่ในภายหลังเนี่ยกลับถูกภาษีย้อนหลังจนต้องเลิกกิจการไปเลยก็มี บางก็เงินทองขาดสภาพคล่องนะคะ บางก็เป็นหนี้เป็นสิน บางก็ซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถ ทำให้ท่านต้องมีภาระในการผ่อนชำระ เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นก็หมุนเงินกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตกันเลยนะคะ บางก็เกิดโชคดีร่ำรวยมีเงินมีทองขึ้นมาแบบปังๆเลยค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เงินทองเหล่านั้นก็หมดไปอย่างรวดเร็วค่ะ เรียกว่าในช่วงเวลาประมาณ 7 ปีที่ผ่านมานั้น ชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่ก็สู้กันมาแบบสุดตัวสุดหัวใจค่ะ และท่านควรกราบเบญจางคประดิษฐ์งามๆให้กับตัวเองสัก3ครั้งเลยนะคะ ที่ท่านต่อสู้จนผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ และอะไรก็ตามค่ะ ที่ไม่ทำให้ท่านตาย มันจะทำให้ท่านโตค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเวลาโดยประมาณ 7 ปีถัดจากนี้ ดาวมฤตยูนั้นจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของท่านกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนั้น ดาวมฤตยูก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าเรือนพันธุของท่านนะคะ ซึ่งเรือนพันธุนั้นก็จะหมายถึงพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เจ้านาย บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดิน ยวดยานพาหนะ ภูมิลำเนาเดิม การตั้งตัว หมายถึงชีวิตในบั้นปลาย รวมถึงกิจกรรมการงาน และยังหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยค่ะ เมื่อดาวมฤตยูเดินจรเข้าเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งเรือนปัตตนินั้นก็จะหมายถึงคนรักคู่ครอง เพศตรงข้าม คู่ค้า หุ้นส่วนในการทำธุรกิจ และในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินจรในเรือนปัตตนินี้นะคะ ซึ่งถือว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวบาปประเคราะห์ค่ะ เมื่อเดินจรเข้าเรือนปัตตนิก็ยังทายถึงการเจ็บป่วยของตนเองแล้วก็คู่ครองได้อีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องกิจกรรมการงานของชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ ชาวราศีพิจิกนั้นก็มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนถิ่นฐานในการทำมาหากินนะคะ หรือว่าสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะหมายถึงการย้ายรกรากสำหรับท่านที่ปรารถนาในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรารถนาในเรื่องอยากให้บริษัทส่งตัวไปยังต่างประเทศนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่เขียนขอย้ายมาเนิ่นนานแล้วนะคะ แต่คำสั่งย้ายนั้นเหมือนโดนดองเปรี้ยวดองเค็มมาก่อน ก็มีโอกาสได้ย้ายในช่วงจังหวะที่ดาวมฤตยูเข้าถึงดวงชะตานี่ละค่ะ อีกทั้งบุคคลในครอบครัว ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ตลอดจนครูบาอาจารย์นะคะ อาจจะเข้ามามีบทบาทในการประกอบอาชีพการงานของท่านค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ อาจจะหมายถึงตัวท่านเอง เข้าไปมีบทบาทในการทำงานของคนรักคู่ครอง หรือว่าหุ้นส่วนในการทำธุรกิจมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นผลดีนะคะ อาจจะทำให้ท่านได้โอกาสใหม่ๆ หรือว่าช่องทาง รวมถึงไอเดียใหม่ๆในการพัฒนางานของท่านค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการสอบเข้ารับราชการนะคะ ในช่วง 7 ปีถัดจากนี้ ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเลือกสอบในสถานที่ที่ต่างถิ่นเกิดกับท่านค่ะ หรือว่าท่านที่ต้องการสอบแข่งขันอื่นๆนะคะ ท่านควรหาข้อสอบเก่าย้อนหลังอย่างน้อยสัก 7 ปีขึ้นไปค่ะ ลองหามาทำซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆนะคะ อาจส่งผลให้ท่านมีโชคฟลุกกับการสอบแข่งขันแบบที่ตัวท่านเองก็อาจจะคาดไม่ถึงเลยละค่ะ เพราะว่าในช่วง 7 ปีถัดจากนี้นะคะ ท่านจะมีโชคกับของเก่าๆนั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ อาจหมายถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธุรกิจ หรือว่าการปรับเปลี่ยนสินค้าและบริการ หรืออาจจะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าหรือว่าคู่ค้าค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จากแบบเดิมไปสู่แบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และทำให้ท่านเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ธุรกิจการค้าของท่านซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ รวมถึงธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับของเก่าของโบราณนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนักโบราณคดี หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้เช่าวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางของขลังค่ะ หรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับสายความเชื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหมอดู หมอทำขวัญนาค หมอพิธีกรรม หมอสักอักขระเลขยันต์ รวมไปจนถึงหมอสายพ่นน้ำหมากราดน้ำมนต์ต่างๆนะคะ และยังหมายรวมถึงธุรกิจสายมูอื่นๆ ก็จะมีความคึกคักเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ ดาวมฤตยูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวบาปประเคราะห์ค่ะ เมื่อเดินจรเข้าเรือนปัตตนินะคะ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่เล็งดวงชะตาของท่าน หากท่านยังโสด ท่านควรดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นได้นะคะ และหากท่านมีคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองของท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้นะคะ ก็จะเปรียบเหมือนกับว่าคนรักคู่ครองของท่านนั้นก็รับเคราะห์ไปแทนท่านนั่นเองค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ หากตัวท่านหรือว่าคนรักคู่ครองเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะต้องย้ายไปต่างถิ่น ก็อาจจะทำให้ท่านต้องห่างไกลกันโดยปริยายก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้นะคะ ครูท่านว่ายามที่ดาวมฤตยูยกเข้าเรือนปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคนรักคู่ครองนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการจากเป็นหรือจากตายจากคนรักคู่ครองนั่นเองค่ะ สำหรับคนโสดค่ะ ถือเป็นช่วงที่เนื้อหอมเลยนะคะ หากมีใครเข้ามาในชีวิต ท่านก็ไม่ควรรีบเปลืองตัวเปลืองใจเร็วจนเกินไปค่ะ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นก็จะหมายถึงความปุบปับฉับพลันนะคะ ก็จะเข้าลักษณะรักกระแทกใจค่ะ และอาจจะเกิดการหลงไหลได้ปลื้มจนโงหัวไม่ขึ้นอีกด้วยนะคะ แต่อาจจะส่งผลแบบได้เร็วเลิกเร็วค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อพบเจอคนที่มีเคมีตรงกันกับท่าน ท่านควรใช้ระยะเวลาในการคบหาดูใจกันให้นานสักหน่อยค่ะ เพราะคำของครูท่านที่กล่าวเอาไว้ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนั้น ถือว่ายังใช้ได้อยู่เสมอค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังถัดมานะคะ ท่านมีเกณฑ์จะผิดใจกับคนรักคู่ครอง หรือว่ามีเกณฑ์ผิดใจกับหุ้นส่วนทำธุรกิจของท่านค่ะ โดยท่านควรจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะมีแนวโน้มว่าอารมณ์ของท่าน หรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้เนี่ยจะแปรปรวนง่ายค่ะ เหมือนเลือดจะไปลมจะมา อีกทั้งก็ให้ระวังในเรื่องของภัยจากมือที่3อีกด้วยนะคะ ที่อาจจะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของท่านเนี่ยสั่นคลอนลงได้ โดยในประเด็นนี้ค่ะ ครูท่านก็แนะนำวิธีครองรักให้ยืนยาวเอาไว้ว่า เมื่อเกิดปัญหาใดขึ้นมาก็ตามนะคะ ให้ท่านอดทนให้เหมือนอูฐ ไม่พูดให้เหมือนปลา ซื่อสัตย์ให้เหมือนหมา แล้วก็แกล้งโง่ให้เหมือนควายค่ะ แล้วเรื่องราวต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้เองค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้นก็อาจจะมีดวงดาวตั้งรับกับดาวมฤตยูที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งก็จะมีความหมายแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่แตกต่างออกไปอีกนะคะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าดาวมฤตยูนั้นเดินโคจรมาให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีความเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน มีความสัมพันธ์อันดีงามกับทุกคน แล้วก็จะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ